กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้อยู่กับผม Dullahan อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันดีนะฮะวันนี้ผมเลยจะมาเล่นเกม Yu-Gi-Oh Pro อีกแล้วครับท่าน ซึ่งวันนี้จะไม่เป็น Yu-Gi-Oh Pro ธรรมดานะจะเป็น Yu-Gi-Oh Pro Bot คือจะไปเล่นกับบอทเนี่ยเพราะตอนนี้ 2:00 นะครับมันไม่มีใครเล่นแล้วฮะ ผมก็เพิ่งเสร็จงานพอดีครับก็เลยแวบมาซะหน่อย มา บอทเนี่ยเอาจริงๆเรียกว่าเก่งก็โคตรเก่งนะฮะถ้าเรียกว่ากากก็กากแบบง่อยๆครับบางที เริ่มก่อนนะฮะ deck ที่ผมใช้วันนี้คือ deck Predator นั่นเองนะครับ โอ้ย สั่งใช้งานนะฮะ Allure of the Darkness ครับจั่วการ์ด2ใบแล้วต้องทิ้ง monster เผ่าธาตุมืด1ตัวนะ แล้วก็ขอสั่งใช้งานนะฮะสเปรย์ฆ่าแมลงครับ Miracle นะฮะปุ๋ยเรียกว่าปุ๋ยดีกว่า เพื่อ อัญเชิญแบบปกติฮะ แล้วก็หมอบการ์ดไว้1ใบ อีกใบแล้วกัน ใบนี้ไม่อยากหมอบนะฮะ เพราะเดี๋ยวการ์ดฟิวชั่นใช้ไม่ได้ มาถึงมันแพนดูลัมแล้วครับ มันวางฮะสเกล5ครับ สเกล5กับสเกล5เหมือนกันฮะ ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นสเกล2สเกล5ภาคไม่ทันแล้วครับตอนนี้แม่งวางลงมาแล้ว 3-4 ใบ มันเอาขึ้นไปครับ เอฟเฟกต์ฮะของ Predator Plant นะ Squid หรือไอ้เจ้าหนวดปลาหมึกเนี่ย มันจะส่งเคาน์เตอร์นะครับ ให้กับไอเนี้ยเป็น Counter Plant นะฮะ Counter Plant Counter Plant นะไม่ใช่ Counter Plane
No.
แล้วก็ส่งใช้งานฮะโอ้โห แม็กซี่ทำงานไม่เชนครับ เพื่อเรียก เจ้าหนูนี่ออกมาฮะ ทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ เอ็กเพจไปก่อนครับ คือผมก็ยังมือใหม่กับเด็กนี้เหมือนกันนะ แล้วดูบอทมัน เชื่อผมยังว่าบทจะเก่งมันก็โคตรเก่ง ยิ่งใช้งานเอฟเฟกต์ยิ่งจุกครับ โอ้ <coughs> นี่ฮะ sample bot ถามว่าเราเข็ดไหม เราไม่เข็ด เรายังจะใช้ Predator กันต่อไป ไม่ Dullahan จะไม่เข็ดอะไรแค่นี้ ยิ่งแพ้เราจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เหมือน300,000เสียงของเราครับ พอเราแพ้เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นครับ deck อะไรอ่ะ บูจิน ยามาโตะ deck อะไรวะ เอาเหมือนเดิมฮะอารัวครับ ทิ้งการ์ด1ใบนะฮะ แล้วก็สั่งใช้งานครับ โอ้โห เราไม่แก้ครับ ไม่ตัวกูมีสอน ช็อกแดกไหมล่ะมึง ก็คือ turn หนึ่งเนี่ยฮะ จะสามารถช่วง standby phase นะฮะ standby phase ช่วง standby phase สามารถจ่าย life point 1ไอ้800นะ เพื่อ destroy card นะฮะ เพื่อที่ให้การ์ดเนี่ยมันอยู่นะเพื่อ special summon นะฮะ monster ที่มีชื่อ Predator Plant level 1-4 ลงมาได้ ต้องรอ turn หน้า คือผมต้องรอ turn หน้านะฮะ ตอนนี้ผมก็โดนตีตายโง่ไป จ่าย 800 ครับ อัญเชิญแบบไหนดี เซตไว้ก็แล้วกัน คีย์การ์ดยังไม่ขึ้นมือมาเลยครับ ว่านะ ไอ Predator เนี่ย มันไม่ใช่ทางของเรา เราไม่ควรจะเลือกเดินทางนี้ เราควรจะไปอยู่อะไรกับที่เราถนัดนะฮะ คือเห็นมันใหม่ไง เพิ่งดูมาแบบแล้ว โอ้ยแม่ง สุดยอด ยูริ คุณพระ โคตรเก่ง มันเคาน์เตอร์กลับ นี่แหละฮะบอท เอาไปอีก800 พอดูมาเนี่ย โอ้ยูริแม่งโคตรเก่งเลยฮะ โอ้โห คือมันไม่ให้เราใช้เอฟเฟกต์อะไรเลยครับตอนนี้ โอ้ย Rebellion
青い空の果て繋がった道の行方、人と人は分かり合えない。だけどいいんじゃない。開いた扉は全てを変えている。